ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะหนูน้อยสวัสดีทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่นำเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะจ้าเนาะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้าเนาะ ยังบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์แอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเนาะจ้าเนาะจังสิบ่พลาดคลิปหน้า สำหรับท่านใดสนใจจะสั่งสบู่เนาะจ้าเนาะก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะทัก ไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้าเก้า เก้า เนาะจ้าเนาะ สำหรับสบู่นั่นก็จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนนะจ๊ะเนาะตอนนี้ก็เหลือแค่สองสูตรสองสีแล้วจ้ะเด้อตามที่แอดมินหนูน้อยได้โชว์ขึ้นไว้หน้าจอนั่นแหละเนาะจ๊ะเนาะ จะมีแค่ระเบิดขี้ไคลกับเร่งขาวนะคะ แอดมินหนูน้อยจะสั่งสบู่อีกเทื่อนึงคือรอบสิ้นเดือนเนาะจ๊ะเนาะตอนนี้ท่านใดที่โทรเข้ามาสั่งก็จะได้สองสูตรนี่แหละเนาะจ๊ะเนาะเร่งขาวกับระเบิดขี้ไคลเนาะค่ะเนาะ สำหรับสบู่นะจ๊ะเนาะหนึ่งแพ็คจะมีสิบก้อนนะคะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะเนาะคละได้ แพ็คละสองสีเนาะจ๊ะเนาะ แพ็คละสองสีสองสูตรสำหรับท่านใดสนใจก็ โทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้า มื้อนี้เราก็ไปเบิ่งแนวทางฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ เมื่อวานนี้เบอร์โทรสั่งสบู่ ทับ ตัวเลขในตารางเนาะจ้าเนาะ แอดมินเห็นคอมเมนต์อยู่แอดมินบ่ได้ตรวจสอบคลิปเนาะจ้าเนาะเมื่อวานนี้ ขอโทษหลายๆเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ไปเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าก่อนจะไปเบิ่ง แนวทางเนาะจ้าเนาะ เบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้าเนาะ สำหรับ มื้อวานนี้ มาครบทั้งสามรอบเนาะจ้าเนาะ รอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะจ้ะมาครบทั้งสามรอบเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้รอบพิเศษเข่าบนล่างเนาะจ้ะเนาะปกติก็บนล่างเนาะจ้ะเนาะ วี ไอ พี บนเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้เด่นศูนย์เลขศูนย์กล้องแชมป์เนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่ถูกรางวัลเนาะจ้ะแอดมินหนูน้อยก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะเมื่อวานนี้มาทางเฮ้าเนาะจ้ะเนาะเขาเลขในตารางทั้งสามรอบ ดีใจกับทุกท่านเด้อจ้าเด้อเลขเด่นศูนย์นะจ๊ะเนาะเลขรองบ่มาสายวิ่งสายรูดศูนย์เมื่อวานนี้ก็ได้เต็มๆกันไปเนาะจ้าเนาะพิเศษแปดศูนย์แปดเนาะจ้ะเนาะเข้าที่ชุดเด่นเนาะจ้ะศูนย์แปดตัวตรงเนาะจ้ะเนาะเข้าที่ชุดเด่นแต่ว่าแอดมินหนูน้อยเจาะบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อเจาะเข้าที่ศูนย์เก้าตัวตรงเนาะจ้ะเนาะชุดเด่นเหมือนกันนะคะรอบพิเศษเนาะจ้ะเนาะรอบปกติเข้าที่ชุดกันเก้าสามเนาะจ้ะเนาะห้าเก้าสามตัวตรงเนาะจ้ะเนาะข้างล่างก็ศูนย์แปดเนาะจ้ะเนาะศูนย์แปดมาสองรอบ รอบ วี ไอ พี สองศูนย์สามเนาะจ้ะเนาะเลขในตารางบ่มาสามตัวเด้อจ้ะเด้อเมื่อวานนี้มาสองตัวเนาะจ้ะเนาะเข้าชุดเด่นที่ศูนย์สามเนาะจ้ะเนาะศูนย์สามเจาะเข้าชุดเดียวเด้อจ้ะเด้อคือศูนย์เก้าเนาะจ้ะเนาะยินดีกับทุกท่านที่ถือรางวัลเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้เข้าตัวตรงทั้งหมดเลยถึงสามรอบเนาะจ้ะเนาะตัวตรงหมดเลยนะคะเข้าแบบนี้แล้วให้ท่านผู้ชมระวังหลุดเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชมระวังแน่เด้อจ้าเด้อไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้าอย่าลืมเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนาะจ้าเนาะเป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยจะได้มีกำลังใจมาลงคลิปให้ซุมื้อเนาะจ้าเนาะหลักๆก็จะมีแนวทางเลขฮานอยเนาะจ้ะเนาะหลักๆสำหรับรัฐบาลไทยถ้ามี ก็จะนำมาลงให้เนาะจ้ะเนาะช่วงนี้แอดมินหนูน้อยก็ บ่มีแนวทางรัฐบาลไทยมาลงให้เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเลขในตารางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยนะคะรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ สำหรับท่านใดที่เขามาใหม่ยังบ่ทันได้รู้เนาะจ้ะเนาะ เลขฮานอยตารางนี้รวมสามรอบเด้อจ้ะเด้อแต่ถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ คือแอดมินเคยได้บอกท่านผู้ชมไว้เนาะจ้ะเนาะถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดทันทีเลยนะคะ อาจจะบ่ฟุกคือมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า บ่ได้เข้าสามรอบซุมื้อเด้อจ้ะเด้อให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเนาะจ้ะเนาะ บางท่าน มาพอมื้อนี้ ก็โชคดีกันไปเนาะจ้ะเนาะ เล่นรอบใดก็ ก็ได้เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ สำหรับท่านใดที่ เล่นทุกชุดเนาะจ้ะเนาะ เลขในตารางวันนี้นะคะ สี่ห้าเก้าศูนย์หกเจ็ดนะคะ เด่นสี่และรองห้านะคะ ซ้ายวิ่งซ้ายรูดนะจ๊ะเนาะเด่นสี่และรองห้า วิ่ง รูดได้นะคะต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะสำหรับท่านใดที่บ่บ่มักบ่ชอบชุดที่แอดมินหนูน้อยจับวินให้เนาะจ๊ะเนาะ จับเองได้เลยนะคะเลขในตารางนะคะเลือกเอาเนาะจ๊ะเนาะ ท่านผู้ชมคิดว่ามันหลายเกินไปก็เลือกเอาเด้อจ้ะเด้อ สี่ห้า สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด ต่อไปชุดกันนะคะ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และหกเจ็ดนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะต่อไปจะเป็นชุดเน้นเจาะเด้อจ้าเด้อ สำหรับชุดเน้นเจาะนั่นแอดมินหนูน้อยก็บ่ได้เน้นเจาะเข้าซุมื้อคือกันเนาะจ้าเนาะ หกชุดเน้นคือเก่าเนาะจ้าเนาะ แอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณสำหรับ กดไลค์กดแชร์เนาะจ้าเนาะกดติดตามท่านใดบ่ทันได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดให้นำเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ